สวัสดีค่ะ วันนี้เนเนะอยากจะมาลองแสดงละครในบทบาทที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสในโลกออนไลน์ในตอนนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เป็นศึกแห่งความรัก ระหว่างคุณธัญญู่ ปะทะ น้องอุ๋งอุ๋ง หรือเป็นศึกของเมียหลวงปะทะเมียน้อยนั่นเอง ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเนเนะจะแสดงออกมาได้ไหม ไปเลย
คือเป็นคนที่ชอบคนแก่นะคะยิ่งแก่ยิ่งดีคือมีความรู้สึกว่ามันเหมือนปลากระป๋อง
เออ
อ่า
ยังไงไม่เข้าใจ
คือปลากระป๋องเนี่ยมันปรุงมาเสร็จแล้ว
อ๋อ
<laughs> เปิดปุ๊บกินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
น่ารังเกียจ พูดมาขนาดนี้ คิดจะแย่งสามีของคนอื่นหรือไง
สวัสดีค่ะคุณป้าธัญญู่
เธอ
ว้ายอย่ามาโหสิคะ เราคนกันเองนะคะ เดี๋ยวสามีของเราจะรู้สึกไม่สบายใจที่ภรรยาของเขาทั้งสองทะเลาะกันนะคะ
ยายอุ๋งอุ๋ง มันจะมากเกินไปแล้วนะ แกมันก็แค่เมียน้อยเท่านั้นแหละ
อะไรกันคะ ถึงป้าจะมาก่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรักหรอกนะคะ
ฮึ งั้นเหรอ รู้อะไรไหม ฉันไม่แคร์หรอกนะ ว่าเธอจะทำตัวต่ำขนาดไหน ที่มาแย่งสามีชาวบ้านเขาเนี่ย ถ้าคิดว่าเขาจะเอาเธอ ก็ลองดูสิ
เน่ป้า
ฉันขอบอกเธอเอาไว้เลยนะ เธอจะทำอะไร ฉันไม่แคร์หรอก แต่อย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันก็พอ
อีป้ามันจะมากเกินไปแล้วนะ
มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้
ฮึ ยังไงเขาก็ต้องกลัวภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว เธอน่ะ มันก็แค่ หนึ่งในอีกหลายสิบคนที่สามีของฉันเล่นๆด้วยเท่านั้นแหละยายอุ๋งอุ๋ง
ยายป้าหน้าแก ององไม่เอาสามีของแกก็ได้ คอยดูเถอะ หลังจากนี้อุ๋งอุ๋งจะไปแย่งสามีของคนอื่นให้หมดเลยเฮ้ย
จบเถอะ